เอาสวัสดีทุกคนเนาะ นี่แหละครับ การสอนลูกนะ พี่น้อง เอฟ ซี มันแตกต่างกัน มันเห็นได้ชัดเจนทีนี้นะ เห็นได้ชัดบัดนี้ อืม คนบางคนนะบอกว่า นี่นะคะ เรียนไปก็ปวดหัวค่ะเอาผัวดีกว่า <laughs> นี่นะคะ อืม เป็นข้าราชการมันไส้แห้งค่ะ เออ เขาสอนลูกดีมาก บอกแม่นางเอก เออ เขาก็บอกกันละนะครับ อืมคบกันคบได้ แต่ว่าอย่าถิ่มการเรียนเด้อ เออ แต่เพิ่นเทบัดนี้ หยิบเซิร์งรถลูกเนี่ยมันมีแห้ง บ่เรียนกับยาหีแม่มันดอกนะสู่ค้าขายบ่ได้ เพิ่นสอนลูกเพิ่นน่ะ นี่นะคะ เป็นข้าราชการมันก็ไส้แห้งค่ะ ไม่มีแดกไม่มีกินค่ะ เออ สู้เป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้หรอกค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนหนูนี่ค่ะ การศึกษาก็แค่ม หกค่ะ สามารถซื้อที่ดินป่าสงวนได้ค่ะ เออ นะ เห็นไหมคะ สร้างบ้านสองหลังสามหลังค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีผัวก็ได้ค่ะ นี่นะคะ <laughs> เออ อยู่กันมาสิบแปดสิบเก้าปีนี่ค่ะ ไม่มีเคยไม่เคยมีความสุขเลยค่ะ มึงบ่มีความสุขไปแต่เขาเซิ่งตายบ่มึงบ่มักเขา มึงแต่เขาสีมึงไงนางอีหามึง โอ้ย ตายแล้วนะ เพิ่งก่อสร้างไม่เอานะคุณว่าเพิ่งพัก มึงบ่มักเขาเพิ่นจะไปเขาเซิ่งตายบ่ โอ้ย ตายแล้วครับ นี่นะคะ อยู่ด้วยกันมาสิบแปดสิบเก้าปีนี่นะ ไม่มีเคยมีความสุขสักวันค่ะ มันก็บอกกูหัวเลยเนาะ มันจะบ่มีความสุขเลยตีบ่เออนะ <coughs> จังมีความสุขบ่มีความสุขแล้วครับ ลูกทางกลาดมาสองคน <coughs> เออ นะ น้ำแตกแล้วแยกกัน จะมีความสุขบ่มีความสุขแหละลูกทางกลาดออกมาสองคน มันแม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะ ถ้าไม่รัก ถ้าไม่ให้เขาเซิงมันจะเป็นไปได้บ่ เออบ่มักไปได้เชิงแม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยมันก็สร้างเว้าเนาะอีห่ามึงนั่นแหละ บัดเพิ่นจากป่าเขา เออ นะครับเนาะเออเป็นข้าราชการงานมั่นคงกว่า การค้าค้าขายไม่แน่นอน <coughs> แม่น จักสิขายได้บ่ได้จักสิขายดีบ่ดี เออนะ อะไรนี่สี่ สี่มีวันหมดอายุ อะไรมีวันหมดอายุเนาะสี่มี แม่นหมดแล้วครับหมดโปรโมชั่น <laughs> สีบ่แซ่บสีบ่นัวแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วเนาะ อ่ามันบ่คักเด้บาดนี้ <laughs> พี่แอนสวัสดีครับ <laughs> เออมันบ่คือเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามักเขาตายมันจะไปเฝ้าคนโรงพยาบาล <laughs> อยากเขาตาย โอ้ยบิดมอไซค์มาแล้วครับจำอ้าวแล้วครับผม เออบ่คือนอดของดำเด้บาดนี้ <coughs> นะ ก็ไปเฝ้ากันแล้วบ่มักก็จะไปเฝ้าเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ <laughs> สิมานัดกันว่าสิแตกบ่นะครับเนาะ นะ เอ่ออะไรนี่พี่หนูแดงเข้ามาเอ่อกะสีเลยเนาะ <laughs> ฮะพ่อแม่เขาสอนอ่าลูกมาดี เออครับผมนั่นมันต่างกันนะพี่เอ็นเนี่ย เขาสอนน่ะนะ เออเขาสอนลูกเขามาดีเด้บัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี อืมว่าสอนมาแบบนั้น แบบนี้นะ อย่าพึ่งนะ อย่าทิ้งการเรียนนะคุยคุยได้คบกันคบได้ เออเขาก็บอกในทางที่ดี
แต่ให้มีขอบเขต
แต่ให้มีขอบเขตนะ เออเห็นไหมล่ะครับ
คือแก่คู่อันแท้อันนี้
เขายังบอกอะไร <coughs> เขายังปรึกษาแม่ยังเคารพแม่ใช่ไหมน่ะนะ บางคนบางคนไม่ได้บอกเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออไผซี่ไผสั่งทำ <laughs> เอาก็จังว่าล่ะนะเพิ่นพาเพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นน่ะสิบแปด สิบเก้าปีนะบ่มีความสุขเพิ่นว่านะ ไม่มีความสุขแม้แต่วันเดียวครับ มึงบ่มีความสุขแต่เขาเสื่องหาสิแตกบ่เมื่อเขาสี่เฮ็ดหยังอีห่ามึง <laughs> มึงก็เว้ากูหัวเด้อเนาะ เออนะครับพี่น้องมันก็ป๋าแต่เหิงแล้วจะอยู่ด้วยกันไม่มีความสุข <laughs> มันก็เว้ากูหัวเด้อเนาะโอ้ยตายแล้วแม่นแล้วนะมึงบ่มักมันแล้วเนาะมึงบ่จักเซิงแล้วบัดนี้ มึงอยากไปเซิงผู้ใหม่มันก็ไม่มีความสุขแล้วทีนี้ มันอยากเซิงก็ว่ามันเซิงบัดนี้ มันเป็นแบบนั้นได้พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยตายแล้วนะอืมเห็นไหม นะครับ <coughs> แม่นกไส้ปก็ดิ้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออดิ้นทีนี้ นะครับ เออออกมาดิ้น แต่ไม่ดูหลานตัวเองนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ <laughs> เออไม่ดูหลานตัวเองนะ นะครับ เออแต่ว่าอ่าเป็นข้าราชการเนี่ยมันดีได้ครับมันมั่นคงได้ อืมมันมั่นคงเด้อนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันไม่มั่นคงมันนี่ เออไปขายได้จักสิได้ขายดีบ่ได้ขายดีได้ครับ หลังมือบ่หมานเด้บาทนี่ เออลางมือไม่หมานก็มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเป็นข้าราชการนี่ สิ้นเดือนปั๊บรับเงินเดือนเลยได้ครับ เออ นะครับ มันต่างกันไหน ท่านเขาบ่จะเป็นเจ้าเป็นนายเดี๋ยวท่านเขาเขาว่าหมานเจ้าหมานนายเด้อ เออ เห็นไหมล่ะนะ อะไรสี่กันมาสิบแปดสิบเก้าปี บอกไม่มีความสุขมันแม่นอยู่ตี ทนอยู่เฮ็ดหยัง <laughs> อ้าวก็ทนอยู่นะบัตรคุยเขาได้แหละยังอยู่ยังทนอยู่ <laughs> เนี่ยมันมีแห้งอะไรยังทนอยู่นะ เออนะบัดอยู่กันมาอยู่ไปอยู่มาบัดเศร้ามีแห้งบัดนี้ก็เลยอยากป๋า
บ่คักแล้วบ่
<laughs> เออนั่นจังมักบ่มักแล้วครับ ลูกกับจนทางกะลาดมาสองคน <laughs> แต่บ่มักกันไปได้ซึ่งบ่โอ้ย อีห่ามึงเอ้ยนะครับ <laughs> อืม แล้วทีนี้ ก็มีเพจเพจหนึ่งเนาะเอาไปลงนะ เอาไปลงชุมชนเด้บัดนี้ อ่าไปลงชุมชนเพื่อคือฮู้จักตายเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออพี่ดวงแขสวัสดีครับนะสวัสดีทุกคน อ่ามีเพจเพจหนึ่งเอาไปลงมานี่ว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้อ่าโดนบังคับ โดนกดดันจากพ่อแม่คุยเขาแล้วกดดันมึง <laughs> เออกดไปกดมาก็มีแห้งแล้วมัน เออจนหลงบ้านเลขที่หมดแล้วครับผม <laughs> เออนะครับจนหลงบ้านเลขที่พ่อแม่ว่าจะฟ้าเอาได้ลูกเด้อจะฟ้าเอาเด้อ ให้บัดนี้ครับบ่กินข้าวกินน้ำ
คัดพาเข้า
<laughs> คัดพระเขาอีกบัดนี้ เออนะครับเนาะเขาจนว่าโอ้ยยังมันเอาซะมันเอาซะมันจะได้ก็ได้ เออนะครับ คัดพอกันแม่มัน <laughs> ถ้ามักลูกคงจำ มีหลายคนแล้วบอก <coughs> เออ เกลียดพ่อเกลียดแม่แล้วบัดนี้คัดพระเขาว่านำแล้ว ย้อนยังได้ผัวครับผม <laughs> แต่มาโทษพ่อแม่ได้โทษครอบครัวได้โดนครอบครัวกดดันโดนพ่อแม่กดดันมานี่ ว่าจะไปกดดันมึง <laughs> ว่าจะไปบังคับมึงเนาะ